สวัสดีครับ วันนี้เรามาคว้านเสื้อสูบเช่นเคยนะครับ ก็ลงกลึงไม่มีอะไรครับวันๆครับ คว้านขัดอัดเจียย้ายขยาย แล้วก็เพิ่มแค่นั้นเองครับ เยอะเกินเอามากลึงออก น้อยเกินมาพอกเพิ่มใส่เข้าไปนะครับ วิถีแต่งรถของ หลายๆคนนะครับรวมทั้งผมด้วยครับ อันนี้นะครับมันเล็กไปนะครับ สปาร์คเดิมๆมาลูกห้าสิบเอ็ดมิลนะครับ ลูกค้าเพิ่มห้าสิบสี่ครับ ขยับขึ้นอีกสามมิล นี่เสื้อสูบสปาร์คร้อยสิบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิววัดให้ดูครับ ก็ความยาวของปลอกสูบสปาร์คนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า นะครับ ขนาดความโตนอกนะครับ หลายคนก็อยากรู้ว่าคว้านได้ถึงลูกอะไรครับ อยากรู้ก็ต้องวัดปลอกนอกก่อนนะครับ ว่ามันโตกี่มิล นี่ครับ โต ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบหก มิล ห้าสิบหกจุดห้า ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบหกจุดห้า เนี่ย คว้านได้ยันลูกเชียร์ไซส์สองร้อยเลย ห้าสิบห้า นะครับ เกินนี้ไม่ได้แล้วมันจะขาดแล้วครับ แล้วก็บางเกินนะครับ อันนี้ก็ลูกห้าสี่ยังคว้านได้อีกหลายไซส์เลยครับก็เดี๋ยวเราไปหยิบลูกสูบกันครับ นี่ครับโฉมหน้าของลูกสูบห้าสิบสี่มิลนะครับ ก็คือเชียร์ร้อยนะครับ ข้อดีของมันนะครับ แหวนร่องแหวนสูงนะครับ สลักใส่กับสปาร์คได้เลยนะครับ สิบสามมิลเหมือนกัน กระโปรงก็ไม่ต้องตัดนะครับ ใส่ได้ทั้งลูกเลย ก่อนที่จะใส่ก็ทำการหลบวาล์วกันนิดนึงครับวาล์วเดิมสปาร์คนะครับ ก็เท่าพวกเวฟร้อยอะครับ ก็แต่ว่าแกนมันจะเล็กกว่านะครับ แกนจะเป็น สี่สิบห้า มิล ก็เอาวาล์วเวฟไปใส่ไม่ได้นะครับ วาล์วเวฟแกน ห้า มิลนะครับ นี่ก็วาล์วไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็หลบง่ายด้วย เพราะว่ามันอยู่ไม่ค่อยจะชิดขอบลูกสูบเท่าไหร่ครับ มันอยู่ด้านในครับ เบ้ามันเป็นหลุมเหมือนพวกมีโอเหมือนพวกเวฟร้อยพวกดีมพวกนี้เลย แต่ขนาดวาล์วมันอะแกนมันจะเล็กกว่า นี่ครับ มันจะลงแถวๆนี้วาล์วมันอะมันจะไม่ลงแถวๆขอบนะครับ มันจะเปิดอยู่แถวๆนี้ครับวาล์วมันจะเหมือนขนมหลุมขนมครกเลย เนี่ยครับประมาณนี้ก็พอแล้วมันจะไม่ชิดขอบออกมาเท่าไหร่ครับมันจะอยู่ด้านในเลย ซึ่งถ้าอยากได้แรงจริงๆนะครับ เร็วจริงๆก็ ต้องขยายวาล์วกันนะครับใช้ประมาณวาล์วสมาร์ทวาล์วสเต็ปอะครับยี่สิบห้า ยี่สิบสองกำลังดีเลย วาล์วเดิมมันรู้สึกว่าจะยี่สิบสาม สิบเก้านะครับ แต่ค่อนข้างเล็กมากเลย ร้านนี้ลูกห้าสี่ด้วยครับ แต่ว่าวาล์วเดิมก็ต้องขุดหลุมให้กว้างๆหน่อยนะครับไม่งั้นมันจะแก๊สครับเพราะว่ากำลังอัดเยอะเกิน นี่ครับหลบแค่นี้ก็พอแล้วครับสปาร์ค ไปคว้านเสร็จพอดีเลย นู่นครับลูกค้านั่งรอ รอรับกันเลยวันนี้วันอาทิตย์ครับวันหยุดหลายคนก็เสื้อมาคว้านนั่งรอรับกันเลย
นะคะ ไกล
นี่ ต่อไปเราก็มาขัดนะครับ ลูกค้าเอาแบบรันอินนะครับอันนี้ ก็ยังไม่ต้องการอัดเลยนะครับ ต้องการคว้านแบบตึงๆเลย เอาไปรันอินเอา อันนี้ก็ รัดตึงๆพอครับ จะทำการขัดเงาอีกแล้วครับ แต่นี้ลูกค้าเน้นมานะครับเอาแบบตึงๆครับรันอิน ชอบฟิตๆครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นการขัด ลงกระดาษทรายเก็บแล้วนะครับ เก็บงานนะครับอันนี้ เดี๋ยวตึงมากเลย ก็คว้านเสร็จแล้วครับตอนนี้ นี่ครับแบบรันอิน นี่ครับ นี่ครับ จะแน่นมากนะครับ แน่นมากเลยครับเนี่ยครับ ต้องเอาไปรันอินสักพักหนึ่งให้ลูกมันลื่น นะครับ นี่ อ่ะอันนี้ก็เป็นรถใช้งานนะครับ เข้านาเข้าไร่จะดักได้ลูกใหญ่ครับ ก็เสร็จแล้ว บรรจุใส่ถุงครับ ถ้าลูกค้าคนไหนนะครับ มาไกลนะครับ หรือว่า มาจากต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่าเป็นลาวอะไรนะครับ ก็โทรมาก่อนนะครับ แล้วก็มานั่งรอรับได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณดีครับ <laughs> ก็ อันนี้ก็ส่งมอบให้ลูกค้าไปแล้ว นั่งรอสิบกว่านาทีก็เสร็จแล้วครับ ก็งานควานเสื้อครับมาได้เลยครับ ควานเสื้อควานแข้งตีบ่าวๆ ก็ชอบคลิปนี้นะครับ ดูเสร็จฝากกด subscribe กดไลค์ ปั้นซับให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับที่ว่าอย่างที่บอกครับมาไกลโทรมานัดช่างได้เลยครับ แล้วก็ถามว่าวันนี้อยู่ไหมร้านเปิดไหมบางทีผมไปส่งของนะครับ ไปส่งอะไรให้ลูกค้าหรือว่า บางทีนะครับ มาแล้วประตูข้างหน้าปิดอยู่ เพราะว่าบางทีทำอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ บางทีมาอาจจะเห็นร้านปิดปุ๊บบางคนก็เลี้ยวหัวกลับเลยแต่บางทีโทรถามผมก่อนได้นะครับ ว่าอยู่หรือเปล่าครับ บางทีผมก็ทำอะไรอยู่ด้านในนี่แหละครับ แล้วก็ สำหรับคนที่มาซื้ออะไหล่นะครับ ถ้าเอาไว้ชัวร์เลยนะครับ มาไม่ต้องไม่แบบว่าไม่ได้จะให้แบบไม่ต้องเสียเที่ยว ก็ทักเข้ามาในเพจเลยโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับ ทักมาว่ามีตัวนี้ไหมจะให้จัดส่งไปนะครับ หรือว่าจะวิ่งมารับเองเผื่อวันอาทิตย์เนี้ยอย่างลูกค้าไกลๆเขาชอบวิ่งทริปผ่านลงใต้ใช่ไหมครับ ขากลับเขาก็แวะเอาไปเลยก็มีครับ แล้วก็ใครจะให้ส่งไปครับ ไม่อยากมาก็เดี๋ยวส่งให้ได้ครับ ก็วันนี้ก็มาต่อฝาต่อเลยนะครับ อันนี้ มาอีกนิดนึงนะครับ ฝานะครับ ก็เป็นฝาเวฟร้อยยี่สิบห้า ขยายวาล์วครับ อันนี้ชุดยอดฮิตเลยผมบอกให้ วาล์วเดิมนะครับ มันก็ ใส่ลูกเชียร์ไซส์ร้อยอะไรพวกเนี้ย มันก็พอดีนะครับ แต่พอขึ้นเป็นคาเซ่ห้าหกห้าหกครึ่งแล้วเนี่ย ท้ายมันไม่ค่อยเดินครับ มันนั้นอั้นครับ อันนี้ผมแนะนำเลยว่าให้ขยายวาล์วเลยข้างละหนึ่งมิลนะครับ เพราะว่าบ่าเดิมมันรองรับได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบ่าเดิมมันก็ประมาณ เดี๋ยววัดเลยนะครับ ยี่สิบหกมิลนะครับ อ่า ยี่สิบหกมิล แล้วเวลาใช้ครับ ผมใช้เป็นดอกแบบนี้นะครับ ในการทำฝาวาล์ว นี่ครับใช้ดอกซ้อเข้าไปเป็นแบบ taper นะครับไม่ต้องกลัวบ่าวาล์วจะหลุดหรือจะบางเลยนะครับเพราะว่ามันจะกินลงไปเป็น taper เป็นรูปตัว วี อย่างนี้เลย นะครับนี่ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
คุยกับลูก
รับรองว่าไม่กินพื้นที่เยอะแน่นอนนะครับมามาดูกันครับ อันนี้เหมาะสำหรับใส่ลูกห้าหกนะครับไม่มีชักนะครับหรือว่าชักน้อยชักทั้งมิลสองมิลเนี้ย ไปได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าชักเยอะนะลูกหัวโนนผมแนะนำขึ้นวาล์วใหญ่อ่าวาล์วใหญ่ไปเลยดีกว่า วาล์วไทเกอร์วาล์วโซนิกพวกนี้ครับ เนี่ยเราก็กดมันลงก่อนนะครับสักครึ่งมิล ทำความสะอาดมันก่อนนะครับให้มันเงางามก่อนครับด้านบนนี่ครับ สักครึ่งมิลนะครับแล้วเดี๋ยวล้วงรูในออกมาเลย มันก็จะใช้ได้แล้วครับ เจอเรื่องผมไปไหนแล้วเนี่ย หาไปแจเลื่อนก่อนครับ อ่าเราเปลี่ยนดอก เอาอะไรครับ
ซื้อวาว
ลูกค้ามาพอดีเลย
ซื้อวาวคิดตัวเก่า
มาอะไรนะ
วาวคิดตัวเก่านะ
อ่าเดี๋ยวนั่งรอก่อนแป๊บนึงครับ อ่านี่ครับได้ดอกแล้วครับ ขยายไปเลยครับหนึ่งมิล เราจะใส่วาล์วนะครับ คู่นี้ ยี่สิบหก ยี่สิบสองนะครับใหญ่กว่าเดิมอย่างละหนึ่งมิลเลย ปอดใหญ่ปลายแรงครับอันนี้ อันนี้ก็วาล์วใหญ่ครับท้ายก็ต้องแรงครับ แต่ใหญ่กว่าเดิมหนึ่งมิลนะครับหนึ่งมิลก็มีผลแล้วเหมือนกับทำลูกสูบอะครับ เหมือนช่วงชักเลยพวกนี้ อากาศก็เข้าได้เยอะกว่าเดิมนะครับน้ำมันก็ลงได้เยอะกว่าเดิมไอเสียเขม่าก็ออกได้ดีกว่าเดิม นี่ครับ ขยายแล้วนะครับ อ่าวาล์วใส่ไปครับนี่ครับ ต่อไปครับก็ มาเล่นไอเสียต่อครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเจียบ่าทีเดียวเลย สองตัวทีเดียวแล้วก็ไปตัดวาล์ว เสร็จแล้วครับอันนี้ ส่วนใครนะครับต้องการกำลังอัดเยอะๆหรือว่าใช้ลูกที่หัวมันขึ้นไม่สุดอย่างลูกคาเซ่แล้วไปดันใส่ประเก็น ตีนเสื้อด้วยประเก็นฝาทองแดงด้วยนะครับเบ้าตรงนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจิกหรือว่า taper อะไรเลยนะครับเพราะว่าหัวลูกสูบมันขึ้นไม่สุดครับยิ่งจิกยิ่ง taper กำลังอัดยิ่งน้อยนะครับ รถยิ่งวิ่งไม่ออกนะครับ ก็ใช้เบ้าเดิมรักษาเบ้าเดิมไว้ก่อนนะครับแล้วก็ไล่ครับถ้ามันแน่นไปมัน มันตันไปหรือมันแก๊กเนี่ย เราก็ ค่อยมาขุดเบ้าเพิ่มเอาที่หลังได้นะครับ แต่ถ้าขุดโล่งไปแล้วมันจะแก้ยากนะครับต้องปาดหน้าฝาลงเยอะเลย พอปาดหน้าฝาแล้วช่วง mark มันก็จะเพี้ยนอีกนะครับ อ่าอันนี้ครับไอเสีย แค่ตัวละหนึ่งมิลก็เห็นผลแล้วครับ ลูกเดิมไม่ต้องไปทำนะครับ <laughs> ลูกเดิมขยายวาล์วก็ กำลังอัดมันก็จะหายไปนะครับ เพราะว่า ลูกเดิมกำลังอัดมันน้อยอยู่แล้วนะครับ ลูกหัวบุ๋มด้วยครับเวทร้อยยี่สิบห้า ถ้ายิ่งไปขึ้นวาล์วนะครับรถยิ่งไม่มีกำลังอัดนะครับ มันก็จะอืดๆยิ่งกว่าเก่านะครับ อ่ะทีนี้เราก็วัดครับ รูในนี้เราจะทำประมาณ ยี่สิบมิลนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอาวาล์วใส่เลย เพราะว่าวาล์วมันยี่สิบสองนะครับ ขอบบ่ามันก็ประมาณสิบเก้า ยี่สิบ นี่ครับ ต่อไปแล้วก็ออกมาทำบ่าวาล์วแล้วครับ ทีนี้ ก็ใช้มีดเจียบ่าวาล์วก่อน แล้วก็ใช้หินเพชรเก็บนะครับ นี่ แค่นี้ก็ได้บ่ารับวาล์วสวยๆคมๆแล้วครับ นี่ครับ เงาวิ้งเลย อันนี้ก็ได้แล้วครับ นี่ครับ บ่ารับวาล์วตรงนี้ทำไว้ประมาณ สักครึ่งมิลก็พอแล้วนะครับ อย่าไปทำเยอะนะครับทำเยอะเดี๋ยวบ่ามันก็จะ จมไวนะครับ วาล์วก็จะรั่วง่ายด้วยครับทำไว้น้อยๆก็พอ เดี๋ยวพอใช้งานไปนะครับ มันจะไปขยายของมันเองครับ มันจะบานไปเรื่อยๆครับ ตามระยะเวลาการใช้งานครับ เพราะว่าวาล์วมันปิดเปิดสัมผัสกันทุกวันครับ เหล็กสีเหล็กยังไงมันก็สึกครับ นี่ ก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับการขยายวาล์วข้างละหนึ่งมิล สำหรับลูกห้าหกที่ไม่ชักนะครับ แล้วใส่ประเก็นตีนเสื้อประเก็นฝา มันก็เบ้าเนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องจิกเลย เพราะหัวลูกมันขึ้นมาไม่สุดอยู่แล้ว เราใช้แคบๆไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่ามันแน่นมันแก๊กนะครับ อ่าไปใส่ลูกหัวนูนเราก็ค่อยๆ taper ก่อน ถ้าเกิดว่ามีชักขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับคนที่จะใช้วาล์วนี้นะครับ มีชักขึ้นมาอีก ก็ขุดเบ้าช่วยครับ เอาให้มันโล่งๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกหัวนูนด้วยยืดชักด้วยนะครับ แค่นี้ไม่พอแน่ วาล์วแค่นี้ก็เผลอๆออกไม่ทันหรอกครับ เข้าไม่ทันคลายไม่ทัน ผมแนะนำให้ใช้วาล์วใหญ่ไปเลย แต่อันนี้สำหรับสเต็ปบ้านๆนะครับทำแค่ชุดบนเสื้อฝานะครับ ห้าหกวาล์วสเต็ปนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เบ้าฝานี่ก็ไม่ต้องไปแตะอะไรเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ประเก็น ชักทองแดงออก ชักตีนเสื้อออกปุ๊บ มันจะเท่ากับ มิลหนึ่งนะครับประเก็นทองแดงครึ่งมิลประเก็นตีนเสื้อครึ่งมิล เบ้าฝาเนี่ยเราต้องจิก taper ออกแล้วครับเพื่อที่ไปบวกลบกับประเก็นที่เราออกนะครับ ก็เป็นหลักการในการไล่ง่ายๆนะครับ แคมก็ใช้ครับ ห้าจุดหก ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดแปด ได้เลยนะครับใครจะใช้หกมิลก็ได้แต่ถ้าใช้หกมิลนะครับ ดูหลอดตัวนี้นะครับหลอดตัวนี้ก็คือหลอดแบบนี้ เอ่อเดี๋ยวหยิบหลอดวาล์วให้ดูนะครับหลอดที่อยู่ในนี้นะครับก็คือหลอดวาล์วตัวนี้อ่า สามารถตีออกได้แล้วก็ตีเข้าเปลี่ยนใหม่ได้เวลาหลอดหลวม แต่ body เดิมๆของฝาหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับดูนะครับ หลอดมันจะขึ้นมาค่อนข้างสูงจากฝาเลยเพราะแหวนมันนูนโก่งขึ้นมานะครับแล้วก็มีกิ๊บล็อกล็อกตรงเนี้ย สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะกดหลอดวาล์วนะครับ หรือว่าจะเอาหลอดวาล์วลงไปนะครับนี่ ก็ ตีลงไปได้เลยแต่ก่อนตีนะครับตีมันขึ้นมาหน่อยนึงแล้วเอากิ๊บล็อกตรงนี้ออกนะครับอย่าไปตีโดยทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เอากิ๊บล็อกออกนะครับเพราะมันจะตีไม่ลงแล้วทำให้หลอดวาล์วแตกได้ครับหลอดวาล์วหักได้ครับ ก็สำหรับคนที่ชอบใส่แคมยกเยอะนะครับแนะนำนะครับให้กดหลอดลงไปนะครับหนึ่งมิลหรือว่าเจียรีเทนเนอร์ก็ได้ครับหนึ่งมิลแค่นี้เวลาเปิดวาล์วนะครับ สปริงวาล์วมันก็ไม่นั่งหรือว่ารีเทนเนอร์ก็ไม่ชนหลอดวาล์วแล้วครับ ก็เจอหลายฝาครับที่ว่า ใช้แคมยกสูงแล้วรีเทนเนอร์วาล์ว ไปยันหลอดนะครับหลอดวาล์วแตกวิ่งควันออกควันท่วมเลยดังก็มีนะครับก็เป็นวิธีการใส่แคมสูงนะครับสำหรับวาล์วเล็กนะครับ ก็ดูเสร็จแล้วฝากกด subscribe กดไลค์กดถูกใจ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ